และผู้พิทักษ์ก็อยู่กับหนูน้อยตลอดไป จบแล้ว
แล้วพ่อจะไปกับหนูทุกที่เหมือนกันไหมคะ
แน่นอนลูกพ่อก็จะไปอยู่กับหนูทุกที่เลยนะ
แล้วถ้าหนูอยากจะออกเดินทางไปพิชิตยอดเขาสูงสูง
มันสูงถึงก้อนเมฆเลยไหมลูก
ใช่ค่ะ สูงถึงก้อนเมฆก้อนโตสีขาวเลย จากนั้นหนูก็เข้าไปผจญภัยในป่าลึก มีเห็ดยักษ์ด้วย
โหยังมีเห็ดยักษ์ด้วย
ใหญ่มาก เห็ดกลมๆ เห็ดหลายสีเต็มไปหมดเลย โห มันเรืองแสงด้วยล่ะ อุ๊ย แล้วถ้าหนูเกิดหิวขึ้นมา
ถ้างั้นเราก็ต้องไปอาณาจักรขนมแล้วล่ะ
น่ากินไปหมดเลย จะกินอะไรก่อนดีนะคัพเค้กหรือโดนัทดีนะ อุ๊ย อุ่นใจกินเยอะไปแล้วนะ อู้ ไปโรงเรียนกันดีกว่า จากนั้นหนูก็จะไปค้นหาสมบัติโจรสลัดที่กลางทะเล
โอ้โห
หนูไปเจอกับแสงออโรราด้วยล่ะค่ะคุณพ่อ มีเจ้าปลาน้อยบ๊อบบี้ของหนูลอยเต็มฟ้าเลย แต่ถ้าหนูเกิดเหงาขึ้นมา จะทำยังไงดีคะ
ไม่เหงาหรอกลูก มีอะไรสนุกสนุกให้หนูดูเยอะแยะไปหมดเลยนะ
งั้นก็ต้องมีการ์ตูนที่หนูชอบด้วย
ให้คุณอุ่นใจได้ทุกที่ รวมทุกความอุ่นใจไว้ที่เดียว เอ ไอ เอส
ตลาดออนไลน์ยังโตได้อีก วันนี้เรามี หก วิธีขายออนไลน์ให้ปัง ฉบับมือใหม่มาฝากกัน หนึ่ง เลือกสินค้าที่สนใจ จะทำให้ผู้ขายเข้าใจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สอง หาแหล่งต้นทุนสินค้าราคาดี จะทำให้ต้นทุนต่ำ สาม ชื่อร้านหรือชื่อแบรนด์ต้องจำง่าย ตั้งชื่อให้เข้ากับสินค้า สี่ ขายมากกว่า หนึ่ง แพลตฟอร์ม ทั้งโซเชียลมีเดียและอีคอมเมิร์ซ ห้า จัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้า เพื่อเกิดการซื้อซ้ำ หก วางแผนการเงิน นอกจากค่าสินค้า ยังมีรายจ่ายอื่น ๆ ที่ต้องคำนวณให้ดี เมื่อรู้เทคนิคดีๆ แบบนี้แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุน ตอนนี้กรุงไทยมีสินเชื่อสำหรับ เอส เอ็ม อี ไซส์เล็ก วงเงินกู้สูงสุด สาม ล้านบาท ไม่ต้องใช้หลักประกัน ดอกเบี้ยพิเศษคงที่ สอง ปีแรก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับธุรกิจดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกรุงไทยแคร์กันนะคะ
รักเอ่ยดูหรือใหญ่ไม่น่าเลยนอ หลงรักเขาเฝ้าก่อรักพึงชูช่อกลับพังสลาย เพียงเจ้าเห็นว่าเขาร่ำรวยซ้ำมีเงินมากมายน้องจึงกลายแปรคูดูหรือดูน้ำใจของนาง เจ้ามาจากจรทิ้งพี่ให้นอนฟันค้างคอยแม่นางจนฟ้ารุ่งสางด้วยใจซื่อ น้องเอ๋ยลืมแล้วหรือรักเก่าเราสอง ไหนว่าน้องรักพี่มิมีเป็นอื่นลืมแล้วหรือ ส่วนพี่นั้นยังจำไม่ลืมรักยังคงดูดดื่มเพราะพี่เป็นคนซื่อยึดถือรักเป็นอมตะคลอง พี่เป็นผู้แพ้เพราะพี่ยากจนเงินทองจึงสู้น้องเพราะไรเงินทองเอาไปแต่ง น้องเอ๋ยลืมแล้วหรือรักเก่าเราสอง ไหนว่าน้องรักพี่ไม่มีเป็นอื่นลืมแล้วหรือ ส่วนพี่นั้นยังจำไม่ลืมรักยังคงดูดดื่มเพราะพี่เป็นคนซื่อยึดถือรักเป็นอมตะคลอง รวยเป็นผู้แพ้เพราะพี่ยากจนเงินทองจึงสู้น้องเพราะไรเงินทองเอาไปแต่ง